สวัสดีค่ะ สำหรับท่านใดที่รอฟังข่าวส่วนต่อขยายรถไฟสายสีแดงนะคะ อย่าพลาดคลิปนี้ค่ะ รองผู้ว่าการการรถไฟแห่งประเทศไทยได้เปิดเผยว่าที่ประชุมคณะกรรมการหรือว่าบอร์ดการรถไฟนะคะ โดยมีนายจิรุตวิสารจิตเป็นประธาน ให้กลับไปทบทวนรายละเอียดเพิ่มเติมของรถไฟฟ้าสายสีแดงส่วนต่อขยายนะคะ หรือว่า missing link วงเงินก่อสร้างอยู่ที่ สี่หมื่นสี่พัน ล้านบาทค่ะ โดยให้กลับไปทบทวนรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ กรณีปรับกรอบวงเงินโครงการระบบรถไฟชานเมืองสายสีแดงอ่อนช่วงบางซื่อพญาไทมักกะสันหัวหมาก และสายสีแดงเข้มช่วงบางซื่อไปถึงหัวลำโพงหรือว่า missing link นะคะ ระยะทาง ยี่สิบห้าจุดเก้า กิโลเมตร โดยในการปรับแบบสถานีราชวิถีและย้ายตำแหน่งสถานีใหม่ เพื่อให้ผู้โดยสารเนี่ยเดินเชื่อมเข้าสู่อาคารโรงพยาบาลรามาธิบดีได้สะดวก และก็นำกลับมาเสนอบอร์ดอีกทีในการประชุมอีกครั้งในเดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ สาเหตุที่ต้องตีกลับโครงการนะคะ เนื่องจากรายละเอียดที่ต้องกลับไปทบทวนของโครงการก็คือเรื่องการย้ายตำแหน่งสถานี เนื่องจากครั้งนี้มีการขอขยับตำแหน่งสถานีโรงพยาบาลรามาธิบดี ในส่วนของขอบเขตงานว่าหลักการเหตุผลของการขยับสถานีคืออะไรให้ชัดเจนจากเดิมเนี่ยอยู่ฝั่งตรงข้ามราชวิถี ซึ่งจากการศึกษาเบื้องต้นจะย้ายมาอยู่อีกฝั่งคือโรงพยาบาลรามาธิบดีนะคะ โดยจะย้ายตำแหน่งสถานีใหม่ เพื่อให้ผู้โดยสารเดินเชื่อมเข้าสู่อาคารโรงพยาบาลรามาธิบดีได้สะดวกค่ะ โดยจะต้องอธิบายหลักการเหตุผลนะคะ เช่นย้ายทำไมย้ายแล้วได้ประโยชน์ตรงไหน มีผลกระทบกับรถไฟเชื่อมสามสนามบินหรือไม่ และได้หารือกันหรือยัง ต้องมีเอกสารยืนยันด้วย ซึ่งบอร์ดต้องการให้มายืนยันให้ชัดเจนว่าการขยับสถานีครั้งนี้ไม่กระทบโครงการอื่นๆนะคะ เช่นโครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อมสามสนามบินทั้งนี้ในการปรับแบบดังกล่าวเนี่ยจะส่งผลให้วงเงินปรับเพิ่มขึ้นอีกกว่า สี่ร้อย ล้านบาทค่ะ จากค่างานเดิม สี่หมื่นสี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ล้านบาทตามมติครม.ในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ ข่าวจากการรถไฟได้กล่าวว่า ด้านการเวนคืนที่ดินช่วงบางซื่อพญาไทมักกะสันและช่วงบางซื่อไปถึงหัวลำโพงใช้งบประมาณในการเวนคืน หกสิบเอ็ด ล้านบาท ซึ่งจะเริ่มดำเนินการเวนคืนที่ดินภายในเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปถึงเดือนกันยาปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ระยะเวลาเวนคืนที่ดิน หนึ่ง ปี โดยมีพื้นที่เวนคืนที่ดินประมาณ เจ็ดสิบแปด ตารางวา สอง แปลง สาม หลังคาเรือนนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะ หากโครงการรถไฟฟ้าส่วนต่อขยายสายสีแดงดำเนินการแล้วเสร็จ ก็จะช่วยเชื่อมต่อโครงการรถไฟในแนวเหนือใต้และตะวันออกตะวันตก เพื่อรองรับการเดินทางของผู้โดยสารบริเวณพื้นที่ปริมณฑลเข้าสู่พื้นที่กรุงเทพมหานครชั้นใน แล้วก็รองรับการให้บริการด้วยระบบรถไฟชานเมือง รถไฟทางไกลและรถไฟขนส่งสินค้าได้อย่างสะดวกรวดเร็วในอนาคตด้วยค่ะ เป็นอีกข่าวความคืบหน้าของรถไฟฟ้าสายสีแดงส่วนต่อขยายนะคะ สำหรับท่านใดรอใช้บริการอยู่ก็อดใจรออีกนิดนึงค่ะ เพียงไปปรับแบบแล้วก็อธิบายหลักการและเหตุผลของการย้ายสถานีนั่นเองค่ะ ถ้าหากคุณผู้ชมชอบคลิปนี้และเห็นว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Nimda Variety ด้วยนะคะและถ้าหากท่านไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆสาระดีๆจากช่องของเราก็สามารถกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ได้เลย ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมหวังว่าเราคงจะเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ